พันหนึ่งนะ
ฟังฟังไม่รู้เรื่องเอาใหม่
บาทนะ
เรื่องอะไรอะ
หนึ่งพันบาทนะ
เรื่องอะไร
แข่งสเก็ตอะ
แข่งสเก็ตอะไร
ตอนที่เจอลุงโหน่งอะ
อะไรนะพูดพูดพูดจะชัดหน่อยดิ
ตอนที่เจอลุง
ตอนที่ อืม แล้วไง
อย่าอัดคลิป
อัดคลิปหน่อย
ไม่ ไม่ส่งให้ลุงโหน่งนะ
อ่าไม่ต้องแต่พูดพูดมาดิ น้องชาญจะทำไง น้องชาญจะทำไงเร็ว
พ่อปิดโทรศัพท์
เอาน้องน้องชาญตอบก่อนจะทำไง
ตอนเจอลุงโหน่งจะแบบเพลงกับลุงโหน่งแล้วก็
แข่งกับลุงโหน่ง แล้วชาญมั่นใจไหมว่าจะชนะ
มั่นใจ
มั่นใจ
ใช่ อะไรชนะพ่อให้พันหนึ่ง
อืม
พันหนึ่งพันหนึ่งนะ
แล้วถ้าลุงโหน่งแพ้ลุงโหน่งต้องให้อะไร
ถ้าลุงโหน่งแพ้ ลุงโหน่งก็เลี้ยงไอติมให้หนูหนึ่งบาท
อ๋อเอาอะไรไอติมอะไรบาทเดียว
ไอไอติมมินเนี่ยนจ้า
อืม
ไอติมมินเนี่ยนไม่ใช่หนึ่งอันนะ หนึ่งอัน
สรุปถ้าลุงโหน่งแพ้ลุงโหน่งต้อง
ไอชาเก็บเบ็ดเสร็จไปแล้วสองพัน
ซื้อของเล่นให้
เดี๋ยวเมื่อกี้บอกไอติมใช่ไหมถ้าลุงโหน่งแพ้ลุงโหน่งต้อง
ซื้อของเล่นให้
ไม่ใช
โอ่้ย
เลี้ยงไอติมใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วอะไร
เปลี่ยนของเล่นแล้ว
ไปดิ
ไม่บ้า
หนูขอสวดมนต์ไว้เลยแต่พ่ออย่าบอกนะ หนูขอสวดมนต์ว่า หนูขอขอให้เป็นเศรษฐีแบบสกายก็แล้วกัน